พระเพชรบูรณ์ซุ้มเรือนแก้ว หลังลายผ้านิยม เนื้อชินเงิน กรุวัดมหาธาตุ จังหวัดเพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์เป็นเมืองโบราณ มีการค้นพบซากโบราณสถานและวัตถุมงคลที่มีอายุเก่าแก่มากมาย วัดมหาธาตุถือเป็นวัดหลวงและใหญ่ที่สุดของเมืองเพชรบูรณ์ สร้างในสมัยอยุธยา และในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด กรมศิลปากรได้ทำการเปิดกรุวัดมหาธาตุและได้พบพระเครื่องพิมพ์ต่างๆ ออกมาด้วยกันหลายพิมพ์ แต่ที่อยู่ในความนิยมมากที่สุดได้แก่ พิมพ์เปิดโลกซุ้มเรือนแก้ว ต่อมาบางท่านเรียกว่าพิมพ์ซุ้มประตู พิมพ์ร่มโพซุ้มเรือนแก้ว และพิมพ์นาคปรก พระกรุวัดมหาธาตุที่ถูกค้นพบทั้งหมด จะเป็นพระเนื้อชินเงินทั้งหมด ปัจจุบันถือว่าหายากมาก พระกรุวัดมหาธาตุถึงแม้จะเป็นพระที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็ตาม แต่ด้านพุทธคุณนั้นสูงไปด้วยพลานุภาพ ในด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ไม่แพ้พระจากเมืองอื่นๆเลย พระซุ้มเรือนแก้วเพชรบูรณ์ องค์นี้เนื้อชินเงิน สนิมตีนกาเกล็ดกระดี่ เป็นเอกลักษณ์ของพระกรุเก่าเพชรบูรณ์ พระสวยแท้ดูง่าย แต่หายากมาก พระสวยเดิมๆ พร้อมตลับสแตนเลสอย่างดีพร้อมใช้ สนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ